กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Biz Variety Smart Wealth นะคะ เรายังคงบริหารจัดการความมั่งคั่งกับคุณบอยอยู่นะคะ โดยแนวคิดที่เราจะมีการบริหารจัดการความมั่งคั่งของเงินรายได้หลากหลายทางด้วยวิธีการทำงานไม่ประจำนั่นเองนะคะ คุณบอยคะอยากจะให้คุณบอยแนะนำนักลงทุนนะคะ รวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนที่อยากจะใช้แนวคิดนี้ในการดำรงชีวิตค่ะว่า step ที่จะต้องทำมีอะไรบ้างคะ
ถ้าพูดถึงการลงทุนนะครับในมุมผมนะ ที่สำคัญที่สุดคือลงทุนในตัวเอง
ค่ะ
ครับนี่เป็นคำที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็พูดไว้ ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องจริงมากๆเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราลงทุนในตัวเราเนี่ยครับ เราจะเป็นคนที่ผมใช้คำว่า เอาแบบง่ายๆแล้วกันนะเป็นคนที่หาเงินเก่งแล้วกัน หลายๆคนที่ดูอยู่เนี่ยหรือว่าในยุคนี้ครับทุกคนเน้นเรื่องการลงทุนโอ้อยากลงทุนในหุ้นอยากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับจริงๆผมว่าเป็นเรื่องดีแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่เราจะลงทุนได้เนี่ย ความสามารถแรกที่เราต้องมีคือเราต้องหาเงินเก่งก่อนจริงไหมครับคุณหมวยคิดว่าถ้าไม่มีเงินจะเอาเงินที่ไหนไปลงทุน
ค่ะ อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยคำถามอยู่ที่ว่าเราจะทำยังไงให้เราเป็นคนที่มีความสามารถในการหาเงินเก่ง ซึ่งแน่นอนครับโลกนี้ยุติธรรมเขาจะจ่ายเงินให้กับ คนที่มีความสามารถแล้วแก้ปัญหาให้กับเขาได้ ถูกไหมครับยิ่งมีคนจำนวนมากที่เราแก้ปัญหาให้กับเขาได้เนี่ย ก็ยิ่งมีคนจ่ายสตังค์ให้กับเราเยอะอันนี้พูดกันง่ายๆสมมุติอย่างผมเองเนี่ยเขียนหนังสือใช่ไหมครับเป็นหนังสือ
ค่ะ
best seller วางแผงมา1ปีละ
ค่ะ
นะครับยังเป็น best seller อยู่ยังเป็นหนังสือแนะนำอยู่นั่นหมายความว่าหนังสือของผมเนี่ยส่งผลกระทบกับคนจำนวนมาก
ต้องตอบโจทย์
ถูกต้องครับ
ใครหลายคน
ใช่ครับจริงๆมีอยู่3อย่างที่มักจะพูดกันว่าถ้าเราทำ3อย่างนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
เราจะประสบความสำเร็จแล้วเป็นคนที่หาเงินเก่งอ่ะพูดง่ายๆก็คือข้อที่1เราต้อง ทำในสิ่งที่เรารัก นะครับถ้าเราไม่รักเนี่ยเราทำไม่ได้นะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาฝึกฝนสมมติคนเล่นหุ้นเนี่ยถ้าใจไม่รักเนี่ยผมว่าแป๊บเดียวเล่นตอนแรกก็ลงทุนในหุ้นปุ๊บก็เลิกละ
ค่ะ
นะครับการที่2คือทำในสิ่งที่รักเนี่ยต้องเก่งด้วยนะครับ
ค่ะ
บางคนทำในสิ่งที่รักแต่ไม่เก่งแต่เขาบอกเขาชอบทำอย่างเงี้ยแบบนี้ก็ไม่ได้ตังค์นะต้องเก่งในสิ่งที่เราทำด้วยการที่3ที่เมื่อกี้เราคุยไปแล้ว คือแปลว่ามันต้องตอบโจทย์ตลาด ต้องแก้ปัญหาอะไรบางอย่างให้กับผู้คน แต่ถ้าเกิดสิ่งที่เราเก่งเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลยคือแบบ เราอาจจะเก่งแบบ นอนหลับเก่งเป็นคนที่แบบ
อืมด้วย
<laughs> ชอบนอนอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะไม่สามารถที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้คนมาก
มันไม่เป็นประโยชน์ใช่ครับแต่
ไม่สร้างรายได้
ถ้าเกิดเราเป็นคนที่รู้วิธีที่ทำให้คนที่นอนไม่หลับ เขาสามารถนอนหลับได้อย่างมีความสุขอย่างนี้ตอบโจทย์
ค่ะ อืม
ถูกไหมครับไอ้นี่คือการลงทุนที่ผมคิดว่าดีที่สุด ก็คือพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่มีความสามารถในการหาเงิน
ค่ะ
นะครับจากนั้นเนี่ยโอเคมันค่อยเป็นเรื่องของ เงินส่วนเผื่อความปลอดภัยที่ผมบอกเงินเก็บล้นจากเงินเก็บมาแล้วค่อยเป็นเรื่องของการลงทุน
ค่ะแล้ว step ที่ยากที่สุดของการเป็นคนทำงานไม่ประจำคืออะไรอะคะ
นะครับ step ที่ยากที่สุดของการเป็นคนทำงานไม่ประจำคือการควบคุมตัวเองผมใช้ว่าอย่างนั้นนะครับคือผมจะบอกเสมอว่า อิสรภาพกับความขี้เกียจเนี่ยเป็นพี่น้องกันเลยครับ
ค่ะ
<laughs> มันมาใกล้กันมากเลยถ้าคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยพอออกมาทำงานของตัวเองนะครับจะเป็นฟรีแลนซ์จะตั้งบริษัทเล็กๆของตัวเองอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเกิดเขาหลงระเริงไปกับอิสรภาพที่เขาได้ตอนแรกเนี่ยเขาจะกลายเป็นคนที่ไม่เอาไหนเลย นะครับในขณะที่อีกคนหนึ่งถ้าเขาเข้าใจว่าต่อไปนี้เขาเป็นนายของตัวเองแล้ว นะครับไม่มีใครมาบังคับเขาได้ไม่มีใครมาควบคุมได้นอกจากตัวเขาเอง ตรงนี้ครับที่ผมคิดว่าเป็นจุด ที่แบ่งระหว่างคนที่ทำงานไม่ประจำสำเร็จกับไม่สำเร็จ
ค่ะ ค่ะอิสรภาพตรงนี้เราจะสามารถรักษาให้ควบคู่ไปกับรายได้ที่มั่นคงแล้วก็มั่งคั่งไม่ลดลงแต่ว่าเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆจากงานไม่ประจำยังไงบ้างคะ
โอ้ตอบง่ายมากครับข้อนี้เนี่ยจริงๆเป็นหลักคิดของคนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยทุกท่านนะครับหมายความว่าไงครับก็คือเราจะต้องไม่ให้ตัวเราเป็นต้นกำเนิดของรายได้ทั้งหมด
ค่ะ
หมายความว่าจะมีเราอยู่หรือไม่มีเรารายได้นั้นยังต้องเกิด
อย่างเช่น
อย่างเช่นสมมติตัวผมเองมีค่ารายได้ลิขสิทธิ์
ค่ะ
นั่นหมายความว่าเดือนนี้ถ้าผมไม่ได้ทำงานหรือผมอาจจะอะไรสักอย่างขี้เกียจหรือไม่อยู่หรืออะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ผมยังคงมีรายได้ นะครับหรืออย่างบางท่านเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนซื้อหุ้นมีปันผลเนี่ยครับคือรายได้ที่ไม่ได้เกิดจากตัวเอง นะครับเหมือนภาษายุคนี้เขาจะเรียก
อืม
passive income รายได้ที่แบบไหลผุดออกมาเป็นเหมือนตาน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะคือทุกคนจะต้องมีแบบนี้ใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าทุกคนต้องมีนะครับแล้วอย่างยุคนี้เป็นเรื่องยุคของการลงทุน
ค่ะ
ซึ่งมากกว่าส่วนต่างของกำไรที่ทุกคนอาจจะสนใจเรื่อง capital gain ซื้อมาขายไปผมคิดว่าเรื่องของปันผลตรงนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องดูตรงนั้นด้วย
ค่ะนอกจากจะมีวิธีการจัดเก็บเงินการแบ่งเงินจากรายได้ที่ไม่ประจำแล้วก็จะต้องรู้จักลงทุนแล้วก็หาตัวผลตอบแทนอย่างสม่ำเสมอด้วยเพื่อที่จะเสริมสภาพคล่องเป็นกระแสเงินสดให้กับตัวเองนะคะทีนี้วิธีการที่เราจะมีรายได้ไม่ประจำแล้วสามารถที่จะมีงานเรื่อยๆหรือว่ามี
ใช่ ถูกต้องถูกต้องใช่ครับ
connection ที่ดีขึ้นเนี่ยค่ะคุณบอยมีคำแนะนำไหมคะ
อืม โอ้จริงๆข้อนี้อยู่ที่ตัวเราเหมือนกันครับ
ค่ะ
มันอยู่ที่ว่าตอนที่เราทำงานประจำตอนนั้นเราเป็นคนคุณภาพหรือเปล่านะครับเราเคยไปเจอลูกค้าเราไปทำงานในฐานะบริษัทเราทำงานดีหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเราทำงานดีเนี่ยคนที่เราเคยติดต่อเนี่ยเขาจะเห็นว่าเออคนนี้ทำงานดีนะเขาจำเราได้นะเขาไม่ได้จำบริษัทได้ วันหนึ่งเนี่ยถ้าเรามีความสามารถมากพอเราอยากออกมาตั้งบริษัทเองอยากออกมารับงานเองเนี่ย คนเหล่านั้นแหละครับที่ผมบอกว่านั่นคือลูกค้าที่เราได้สร้างไว้ตั้งแต่แรกแล้ว นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นคำถามเนี้ยตอบด้วยว่าตอนคุณทำงานประจำคุณทำได้ดีหรือเปล่า ถ้าคุณทำได้ดีนะครับ ตรงนั้นมันจะเป็นเครดิตของคุณเวลาที่ออกมาทำงานไม่ประจำ
ค่ะส่วนคนที่มีงานประจำอยู่สามารถที่จะมีรายได้จากงานไม่ประจำได้ไหมคะ
ได้นะครับจริงยุคนี้ผมว่าน้อยคนแล้วครับที่ทำงานเดียว แล้วมีชีวิตอยู่ได้นะ คือแบบ
ค่ะ
make a living ได้มีเงินพอใช้เนี่ยอย่างแม้กระทั่งการลงทุน เล่นหุ้นต่างๆนะก็ถือว่าเป็นงานไม่ประจำอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ถูกไหมครับก็เป็นงานอย่างนั้นอย่างหนึ่งเหมือนกัน เพราะนั้นเนี่ยคำตอบก็คือว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนต้องมีงานที่สอง
ค่ะ
เพียงแต่ว่าโจทย์มันอยู่ที่ว่าตอนที่คุณทำงานที่สองเนี่ย คุณอย่าไปลักเอาเวลาที่หนึ่งมางานที่หนึ่งมาใช้ อย่าไปเอาสองงานแล้วคุณให้มันรวมกันเท่ากับ100%ภาษาผมเนี่ยเรียกว่าคุณต้องเป็นมนุษย์200%
มนุษย์200%
ใช่แปลว่าอะไรครับ ตอนทำงานประจำคุณต้อง100% ตอนคุณมาทำงานไม่ประจำคุณก็ต้อง100% เรียกว่างานหลวงอย่าให้ขาดงานราษฎร์อย่าให้เว้น
ค่ะ อืม ค่ะ
แบบนั้น
การทำงานไม่ประจำกับการทำธุรกิจแตกต่างกันไหมคะ
จริงๆมันเป็น part ของการเริ่มต้นของการทำธุรกิจนะผมเรียกแบบนั้น คือมันเป็นช่วงกึ่งกลางระหว่างการที่เราเป็นพนักงานเป็นลูกจ้างนะครับกับการเป็นเจ้าของ นะครับมันเป็นผมใช้ว่ามันเป็นอีกทางออกหรือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนยุคนี้ อย่างตัวผมเองเนี่ยตอนแรกเนี่ยออกมาแล้วก็เป็นฟรีแลนซ์เรียกง่ายๆนะครับทำงานไม่ประจำ
ค่ะ
พอมาถึงวันหนึ่งผมก็ตั้งบริษัทของตัวเอง แต่ว่าผมใช้คำว่าเป็นบริษัท แนวคิดใหม่ของยุคนี้เลย นะครับเขาเรียกง่ายๆว่าเป็น one man company แปลว่าเป็นบริษัทที่มีตัวตนจริงๆเนี่ยแหละ มีเลขผู้เสียภาษี มีภาษีมูลค่าเพิ่มอะไรทุกอย่าง
ค่ะ
แต่ มีพนักงานคนเดียวคือตัวเขาเอง
แค่คนเดียวเท่านั้น
ใช่ครับ อย่างบริษัทผมเนี่ยมีตัวผมเอง ที่เหลือผม outsource งานทั้งหมด อันนี้เป็นเทรนด์ของยุคนี้เลยคือ ไม่มีใครอยากจะไปแบบซื้อของเข้านั่งเฝ้าร้าน เปิดบริษัทจ้างพนักงานอีกแล้ว
ค่ะ
ยกเว้นเป็นบริษัทใหญ่จริงๆแต่ถามว่าถ้าเราเป็นคนเล็กๆครับ การจะไปทำแบบนั้นมันลงทุนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้ช่องทางมันเปิดโอกาสให้กับทุกคนที่ไม่จำเป็นต้องมีออฟฟิศอยู่กลางเมืองอะไรอย่างนี้เป็น virtual ก็ได้
ค่ะ
ออฟฟิศให้เช่าก็ได้
ค่ะ
ทำที่บ้านก็ได้ เพราะมันเป็นออนไลน์หมดแล้ว
ค่ะแล้วคุณสมบัติที่เราจะต้องมีนะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมทางบ้านสนใจอยากจะ
ครับผม
ลองทำแบบคุณบอยบ้างต้องมีอะไรบ้างคะ
อันที่หนึ่งต้องมี mindset นะ
mindset ก่อนเลย
เป็น mindset ของคนที่ทำธุรกิจแม้ว่าคุณจะยังไม่ได้ตั้งบริษัท คุณก็ต้องมี mindset ก่อน นะครับของพวกนี้ผมใช้คำว่าเราต้องเป็น ก่อนที่เราจะเป็นจริงๆ
ค่ะ
หมายความว่าไงครับถ้าเราอยากเป็นเจ้าของบริษัทอยากทำธุรกิจ เราต้องมี mindset นั้นตั้งแต่วันที่เรายังไม่เป็นเลย ตั้งแต่วันที่เราเป็นลูกจ้างเนี่ยแต่เรามี mindset แล้วเหมือนคนเป็นเจ้าของธุรกิจเลย
ค่ะ
นะครับรับผิดชอบงานนั้นเหมือนเป็นเจ้าของนะครับ
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งพอออกมาเขาจะทำได้ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ ก็คือเป็นลูกน้อง <laughs> แล้วก็อาจจะบ่นๆกันที่ทำงานแล้วโอ้ยอยากออกมาทำเองอะไรเงี้ยครับ แต่เขาไม่เข้าใจว่ามันไม่ง่าย แล้วถ้าไม่มี mindset นั้นเนี่ยทำไม่ได้
ต้องมีความกล้าด้วยใช่ไหมคะ
มีความกล้าด้วย มีความเข้าใจธุรกิจเรื่องการตลาดก็สำคัญครับ
ค่ะแล้วก็ต้องมีวินัยด้วย
โอ้โหนั้นที่สุดครับ
นะคะต้องควบคุมตัวเอง
ใช่ครับผม
นะวันนี้เราได้อะไรดีๆจากคุณบอยมากมายนะคะโดยเฉพาะวิธีในการเปลี่ยน mindset เพื่อที่จะแสวงหาโอกาสในการหาอาชีพอื่นๆอีกถ้าเปลี่ยน mindset ได้มีวินัยนะคะแล้วก็มีการศึกษาหลากหลายทางสิ่งสำคัญคือต้องทำให้ตัวเองเป็นคนมีคุณภาพก่อนเพื่อที่จะแสวงหาโอกาสต่างๆนะคะถือว่าเป็นวิธีการทำเงินให้มั่งคั่งจากงานที่ไม่ประจำนะคะหวังว่าคุณผู้ชม
ถูกต้อง
Biz Variety ทุกท่านคงจะได้แนวไอเดียนี้ไปใช้ในการบริหารจัดการความมั่งคั่งค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณบอยมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะหมดเวลาของ Biz Variety Smart Wealth แล้วนะคะจะสามารถพบกันได้ใหม่ในวันพุธหน้าค่ะวันนี้ THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ